เอาละค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 689 3673 นะคะ 02 689 3673 ค่ะเอาละค่ะอาจารย์เราคุยกันเรื่องสาเหตุเราคุยกันเรื่องอาการของการปวดฝ่าเท้าหรือว่ารองช้ำกันมาเกือบ2เบรกเต็มๆแล้วอาจารย์คราวนี้คงมาถึงเรื่องของกระบวนการการรักษาแล้วล่ะว่า ศาสตร์การแพทย์แผนจีนถ้ามีอาการปวดฝ่าเท้าหรือว่ารองช้ำเนี่ยมีวิธีการในการรักษายังไงคะอาจารย์
ก็มีหลากหลายวิธี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
จะนวดทุยหนาก็ได้
ค่ะ
นะจะใช้ยาจีนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จะฝังเข็มก็ได้
อืม
แล้วแต่คนที่ถนัด
ค่ะ
หรือวิธีหนึ่งไปดูแลเนื่องจากว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่ใหญ่โตนัก
ค่ะ
นะ อาจจะไปดูแลด้วยตัวเองก็ได้
ทำยังไงคะอาจารย์
ที่เราเคยแนะนำคราวที่แล้วนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบง่ายและถูกที่สุด
อือฮึ
ก็อิฐมอญไปเผาไฟ
อิฐมอนอิฐก่อบ้านอิฐแดงเนี่ยนะคะอาจารย์
เผาไฟ
ฮะ
แล้วก็มาวางกับพื้นซีเมนต์
ค่ะ
ก็ดูแลเรื่องความ ระหว่าง ความปลอดภัยแล้วกัน
ค่ะ
นะมาวางกับพื้นซีเมนต์
ค่ะ
และถ้าเป็นไปได้หาใบพลับพลึง
ใบพะพลึง
ซึ่งบางคนไม่รู้จักว่าใบพลับพลึงหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ก็เห็นเกาะกลางถนนเพียบเลยอาจารย์ <laughs> กทมเอามาปลูก
ใช่
ไซส์อาจจะเล็กหน่อยนั่นเอง
ใบพลับพลึงเนี่ยตัดแล้วก็เอามาวางบนอิฐมอญ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เหยียบ เพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนของอิฐเนี่ยมากเกินไป แล้วเขาก็เชื่อว่าใบพลับพลึงเนี่ยมีช่วย
อืม ค่ะ
ทำให้ปวดส้นเท้าเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ
บางคนบอกว่าเอาอย่างอื่นได้ไหมบอกว่าก็ลองดูไม่ว่ากัน
อืม
นะครับแต่ว่าใบพลับพลึงนี่ก็ใช้กันมาเนี่ยก็ไม่เร็ว
อืม ค่ะ
นะครับ
ถ้าในพื้นที่ไหนหาอิฐมอนไม่ได้ทำวิธีไหนได้บ้างอาจารย์ใช้การนวดแบบนวดไทยได้ไหมนวดฝ่าเท้าอย่างนี้ได้ไหมคะ
ถ้าเราสอนเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะสมมตินี่เป็นฝ่าเท้านะครับ
ค่ะ
ยกมาไว้ เหมือนนั่งไขว่ห้าง
อ่าฮะ
เราก็ใช้สันมือเหมือนกับสันปังตอเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ถูไป
ถู
ระหว่างนั่งดูโทรทัศน์เนี่ย
ค่ะ
ถูไปอย่างเงี้ย
ถูกลางฝ่าเท้า
ถูกลางฝ่าเท้าถูไปถู
ถูขึ้นถูลงได้เลย
ถูขึ้นถูลง
อื
นะ
มค่ะ
สำหรับนี่คือเท้า
ค่ะค่ะ
แล้วก็ โดยเฉพาะ
ค่ะ
ถูไปที่อุ้งเท้าแล้วก็ที่ส้นเท้า
ค่ะ ค่ะ
หลักง่ายๆทุกวิธีการรักษาคือเอาเลือดไปถึงตรงนั้น
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้เลือดไปถึงตรงนั้น
ค่ะ
บางคนก็ไปแช่น้ำร้อน
อ๋ออันนั้นก็ได้เหมือนกัน
ไปแช่น้ำร้อนแต่ถ้าเราเนะเรื่องแช่น้ำร้อนเราก็จะบอกว่าแช่น้ำร้อนและน้ำเย็น
ค่ะ อืม
เพื่อให้เลือดสมมตินี่เป็นหลอดเลือดมีการหดตัวเมื่อโดนน้ำเย็นขยายตัวหดตัวขยาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้เลือด
อืม
ไปได้เร็วขึ้น
อือฮึ
แต่ถ้าแช่ร้อนอย่างเดียวก็ได้แช่ร้อนอย่างเดียวคือเลือดมันมาเลี้ยงตรงนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าแช่เย็นสลับร้อนมันจะหดตัวขยายตัวหดตัวขยายตัว
ค่ะ อืม
มันจะเร็วกว่า
อาจารย์อย่างกรณีของที่อาจารย์บอกว่า ในตำรานี่ที่บอกว่าเอาอิฐมอนไปเผาไฟแล้วก็เอาใบพับพลึงมาวางแล้วเราก็เอาฝ่าเท้าของเราเนี่ยเหยียบถูกไหมฮะอาจารย์
เอาจุด
นะคะ
ที่เจ็บเนี่ยเหยียบ
ในกรณีของคนที่เป็นเบาหวานเส้นประสาทบริเวณนั้นมันสื่อสารความเจ็บปวดได้ลำบากอยู่แล้วอาจารย์ คนที่เป็นเบาหวานนี่อย่าว่าแต่โดนความร้อนเลยเป็นแผลนิดเดียวเขายังให้ระวังเลย
ใช่
กรณีคนเป็นเบาหวานใช้วิธีนี้มีอะไรต้องห่วงไหมอาจารย์
ได้ไม่มีปัญหาถ้าไม่มีแผลเปิดเนี่ยทำได้นะ ทำได้
อืม
และอีกอันหนึ่งคือตอนนอนเนี่ยอย่าเปิดแอร์เย็นเกินไป
ค่ะ ใส่ถุงเท้าก่อนนอน
ใส่ถุงเท้าก่อนนอน
อืม
ถุงเท้าควรจะใส่สูงขึ้นมาถึง ใต้ข้อพับเข่า
อ๋อเหรอฮะ
เพื่อให้ทั้งขาเนี่ยวอร์มให้เลือดมันมาเลี้ยง
อ๋ออาๆๆอะฮะๆ
นะครับ ใส่ถุงเท้าแบบหนาหน่อย ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะมีถุงเท้าพวก ไหมพรมหรือถุงเท้า
ค่ะ
ขนแพะขนแกะอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันให้เกิดความอุ่น
ค่ะ
นะ
ค่ะ
บางคนที่เป็นเท้าเย็นเนี่ยเขาบอกว่าเท้าเขาเย็นมากจนขนาดที่ว่า ข้างบนเนี่ยนะไม่รู้สึกอะไรถึงความเย็นนะแต่เท้าเนี่ยอยู่ในห้องแอร์เนี่ยมันเย็นมากจนแบบต้องเอาผ้าห่มที่ผมเคยเจอเนี่ยนะ
อืมอือฮึ ค่ะ
ถ้าเราจะสังเกตว่าบางคนที่เท้าเขาเนี่ยจะดำเหมือนกับใส่ถุงเท้า
อือฮึ
สีจะสีน้ำตาลนะ
ค่ะ
พวกนั้นยิ่งแย่ใหญ่เลย
ค่ะ
นอนกลางคืนนี่ต่อให้ผ้าห่มมาทับหลายชั้นเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่าเท้าเนี่ยจะอุ่น
ค่ะ อะฮะ
นะพวกนั้นมีโอกาสปวดส้นเท้าหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเท้านั้นค่อนข้างจะมากนั่นคือเป็นเบาหวานระยะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างจะรุนแรงหลายคนจะเป็นอย่างนั้น
อืมอือฮึอือฮึ
สูงประมาณ เลย ตะตุ่มขึ้นมาเยอะ
ค่ะ
สีดำๆนะครับนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
การแช่น้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
นะครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมากๆถึงขนาดที่ว่าเจ็บตลอดเวลาอันนั้นอาจจะต้องใช้การฝังเข็มหรือว่ายาร่วม
ใช่
มันจะหนักถึงขนาดต้องไปผ่าเลยไหมอาจารย์ มันจะเจ็บแล้วก็ทำให้เกิดขนาดนั้นไหม
ที่เคยเจอนี่นะ
ค่ะ
ถ้าผ่าเนี่ยมันต้องมีข้อบ่งชี้ในการผ่า
อืม
การผ่าก็คือ ในเคสที่ว่ามีหนามกระดูกงอกออกมา แล้วก็ไปเลาะหนามกระดูกนั้นออก
อืม อืม
อันนั้นถึงจะผ่า
อือฮึ
ผมเคยเจอรายหนึ่งผู้ชายอายุ82นะ
ค่ะ
ตรงส้นเท้าบริเวณเอ็นร้อยหวายเนี่ย
ค่ะ
สีเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
นะครับสีเปลี่ยนไปแล้วแต่คนนี้ไม่ได้เป็นเบาหวาน
อืม
นะครับร่างกายก็แข็งแรงพอสมควรอายุ82ผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ตรงส้นเท้าด้านเดียวที่สีมันเปลี่ยนไปแล้วปวด
ค่ะ อืม
นั้นไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าโอ้ผ่าตัดตรงเนี้ย ง่ายมากคุณหมอวินิจฉัยว่า ตรงนี้มีแคลเซียมมาเกาะ
อืม
นะทำให้เลือดมันไปไม่ถึง
ค่ะ
วิธีการก็คือไปเปิดแผลเปิด หนังตรงนั้นออกแล้วไปเลาะแคลเซียม
ค่ะ
เพื่อให้เลือดเดินทางมาถึง
อืม
ประเด็นของเขาก็คือหนึ่ง ผ่าตัดไม่ยาก
ค่ะ
แต่ว่าคนไข้อายุเยอะ
อืม
ต้องถามหมอดมยาก่อน
ค่ะ
ว่ายอมทำให้หรือเปล่า หมอดมยาหมูอายุ82แล้ว
อ๋อ โอ้ไม่ไหวแล้วน่าห่วง
ไม่กล้าทำ
อืม
เพราะฉะนั้นหมอผ่าตัดหมอศัลยกรรมก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
หมอดมยาไม่ทำมันต้องทำงานร่วมกัน
อ่าใช่ ถูกต้อง
ไอ้ลูกหลานก็ไม่อยากจะให้ทำเพราะว่า
ค่ะ
ไม่อยากให้ดมยา
ค่ะอืม
ไม่อยากให้ดมยาก็ผ่าตัดไม่ได้
อืม
แล้วทำไง หลังก็มาฝังเข็มนะ
อืม
ฝังอยู่ระยะยาวพอสมควรก็สี
ค่ะ
ดูจากสีเริ่มจางสีของผิวเริ่มจาง
ค่ะ
เริ่มเดินแล้วเจ็บน้อยลงเจ็บน้อยลง
อืม
อันนั้นคือ
ค่ะ
ใช้ฝังเข็ม
ค่ะนะคะ
ในเคสที่ผ่าตัดไม่ได้เนี่ย
อืม
ใช้ฝังเข็ม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าปวดนิดๆหน่อยๆก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าใช้การนวดอย่างที่อาจารย์บอกก็คือยกฝ่าเท้าขึ้นมาแล้วก็เอาสันมืออีกข้างหนึ่งของเราถูอย่างเงี้ย
ใช่
อย่างเงี้ยบ่อยๆถูทุกเช้าเดี๋ยวอาการมันก็
ถูระหว่างนอนก่อนดูโทรทัศน์ก่อนนอน
คือช่วงไหนที่คุณว่าง
นั่นน่ะถูเลย
ก็ยกฝ่าเท้าขึ้นมานั่งคล้ายๆแบบนั่ง
นั่งขัดสมาธิ
นั่งไม่
นั่งไขว่ห้างนั่งไขว่ห้าง
นั่งไขว่ห้างนะคะแล้วก็อันนี้สมมติเป็นเท้านะคะก็เอาเท้าตั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาถูอย่างเงี้ย
ถ้าคนที่มีอายุเนี่ยยกไม่ไหวเนี่ยก็ให้ลูกหลานเนาะ
อื
มันจะได้ความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย
ม ค่ะ
ให้ลูกหลานทำให้
ทำบ่อยๆอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นถูกไหมคะ
ทำไม ใช่ นวดฝ่าเท้าโดย
ค่ะ
ถ้าไม่มีแผลเปิดอาจจะใช้ยาร้อนยาหม่องหรืออะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วนวดเสร็จแล้วก็เช็ดไม่งั้นเดี๋ยวมันลื่นเช็ดให้ล้างเท้าให้สะอาด
อืม ค่ะ
อันนั้นก็เป็นวิธีการหนึ่ง
มีคำถามฝากถามมาว่าในกรณีของมีหลายท่านเวลาเดินทางไปต่างจังหวัดอาจารย์แล้วมันต้องนั่งรถนานๆนะคะมันก็จะรู้สึกปวดฝ่าเท้าเหมือนกันไอ้ตรงนั้นถือว่าเป็นรองช้ำไหมคะ
ใช่
คือคำว่ารองช้ำ
พอนั่งรถทัวร์ไป 7-8 ชั่วโมงลงจากรถโอ้
ค่ะ
ขโยกขยเยกเนี่ย
อ๋อไอ้นั้นก็ถือว่าเป็นอาการรองช้ำเพราะฉะนั้นอาการรองช้ำเนี่ยคุณอย่าไปมองว่าเดินไม่ได้มันไม่ขนาดนั้นมันอาจจะมีอาการแค่ปวดฝ่าเท้า
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเราบอกอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ว่าอาการปวดที่เป็นการปวดฝ่าเท้าเราถือว่าเป็นรองช้ำ เราสรุปอย่างนั้นเลยได้ไหม
รองช้ำจริงๆก็คือส้นเท้า
ตรงส้นเท้านะคะ
เนี่ยรองช้ำคือส้นเท้า
ค่ะ อ้อยเองเมื่อวานนี้ก็ได้บังเอิญอาจารย์ไปอ้อยมีหน้าที่ไปถ่ายรูปงานพอดีเลยถ่ายรูปตั้งแต่8 โมงเช้าถึงประมาณ 2-3 ทุ่ม ยืนตลอดเลยนะคะมีเวลานั่งเพียงแค่ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ พอเริ่มประมาณสักตอนเช้าๆก็ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่พอเริ่มประมาณสักทุ่มหนึ่งเอาละจะมีความรู้สึกมันตุยๆที่ฝ่าเท้าอาจารย์มันบอกไม่ถูกมันยืนมันก็ยืนได้ไม่เต็มเท้า มันเหมือนกับเท้ามันบวมออกมาแล้วมันก็เจ็บๆอย่างนั้นก็ถือว่าเป็นอาการรองช้ำเหมือนกัน
ก็ถ้ามันแค่เป็นแค่วันเดียวก็ไม่ถืออะไรนะ
อ๋อวันเดียวนี่ยังไม่ต้องไปกังวลนะแต่อ้อยจะใช้วิธีอะไรรู้ไหมคะอาจารย์พอนั่งปุ๊บเนี่ยอ้อยก็หาซ้ายหาขวานึกออกว่าอาจารย์เคยแนะนำวิธีกัวซา ไอเราก็เอ๊ะแถวนี้แก้วอะไรก็ไม่มีบังเอิญเขามีกิ่งไม้อยู่กิ่งนึง <laughs> แต่กิ่งไม้มันแหลมมากใหญ่เหมือนกันมันแหลมมากไอ้ก็เลยใช้วิธีโดยการที่เอาสำลีเอ้ยเมสำลีกระดาษทิชชู่หุ้มให้มันแบบทู่ๆหน่อยอาจารย์แล้วก็เอามาขูด ขูดตรงกลางฝ่าเท้าสักพักหนึ่งเฮ้ยมันดีขึ้นแฮะอาจารย์
มีบางคนใช้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
เอาขวดสมัยก่อนเรียกขวดไมโคร
อืม
ขวดน้ำอะไรก็ได้ที่มันเรียบ
อ่า
ใส่น้ำพออุ่น ระวางกับพื้น แล้วก็
อ๋อแล้วก็กลิ้งเอา
กลิ้งเอา
แล้วก็เอานั่งอย่างนี้สมมติเรานั่งอย่างนี้นะแล้วก็ถูอย่างนี้ไปอ๋อเออใช้ได้เหมือนกัน
มันก็คือความร้อน ในน้ำร้อนที่อยู่ในขวดเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะช่วยให้เร่งให้เลือดเนี่ยไหลเวียนแล้วมันก็เป็นการนวดมันนวดแป้งอะนะ
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
แล้วเอาเท้านี่ นวดไป
หลักการอย่างที่อาจารย์บอกหลักการก็คือว่าถ้าตรงนั้นมันปวดทำยังไงก็ได้ให้เลือดไปไหลเวียนตรงนั้นให้ได้
ใช่ในหลัก
จะใช้โดยการใช้ความร้อนหรืออะไรก็ว่ากันไป
ทฤษฎีแพทย์จีนเลย นะฮะทฤษฎีแพทย์จีนเลยว่าไอ้ที่มันปวดเนี่ยเพราะเลือดมันไปไม่ถึง
อื มอืมอืมอืม อืม
นำพาเลือดมันไปถึงตรงนั้นมันจะได้หายปวด
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่
แค่นั้นเองแค่นั้นนะทฤษฎีแพทย์จีนมีอันเดียว
อ๋อ
หลักๆเลยนะ
ค่ะ
แพทย์แผนปัจจุบันก็ใช่นะคือถ้าเลือดมันไปไม่ถึงเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้เอายุ่งเลยนะ
อืมค่ะนะคะ
นั่นก็คือหลักก็คือง่ายๆถ้าทำเองที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะหาขวดมาแต่ต้องแตะๆดูก่อนนะว่าร้อนพอไหวนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่าให้ลวกถูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กลิ้งดู
ค่ะอาจารย์ค่ะ
อันนั้นก็คือง่ายที่สุดไม่เสียตังค์
อ่าใช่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 ค่ะอาจารย์มีอะไรจะเสริมในเรื่องของการปวดฝ่าเท้าหรือว่ารองช้ำหรือไหมคะอาจารย์
นะ การใช้งานเราต้องไปดูว่า
ค่ะ
มันเกิดจากการใช้งานของเราหรือเปล่า ถ้าเกิดจากท่าการใช้งานของเราเราต้องไปแก้ไขพฤติกรรมเพราะเราเชื่อว่าตรงนี้มันน่าจะเกิดจากพฤติกรรมที่เราใช้งานเขา
อืม ค่ะ สมาชิกของเราเนี่ยนอกจากเราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาแล้วหลายท่านจะชอบเกี่ยวกับเรื่องโภชนะบำบัดอาจารย์ทุกครั้งที่เราพูดถึงอาการหรือว่ากลุ่มของโรคชนิดใดก็ตามมักจะมีคนถามว่า กินอะไรดีมันดีขึ้นหรือว่ากินอะไรดีเพื่อเป็นการป้องกันในกรณีของรองช้ำหรือว่าปวดฝ่าเท้ามีอะไรที่ควรหรือไม่ควร ในเรื่องของการอาหารไหมอาจารย์
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเป็นโภชนะบำบัดก็คืออะไรก็ได้ที่มัน
ค่ะ
บำรุงกระดูก พวกแคลเซียมทั้งหลาย
แคลเซียม นมทั้งหลาย
แต่ว่าเราไม่ค่อยเชื่อทฤษฎีเรื่องนม <laughs> เรื่องเม็ดฟูอะไรนะ
อืมอืม
เราเชื่อโภชนะบำบัด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นมเนี่ยมีการเปรียบเทียบกันแล้วว่า ถ้าเรากินนม นะในปริมาณเท่ากันเนี่ยนะ
ค่ะ
งาดำเนี่ยจะให้แคลเซียมมากกว่า12เท่า
อืม อืมค่ะ
เห็ดหูหนูดำให้มากกว่า20เท่า
อ๋องั้นเราก็เห็นหูหนูดำเสียอาจารย์นั่นงั้นนะ
มันต้องเทียบ ถ้ากินได้เห็ดหูหนูดำเพราะเห็ดหูหนูดำเนี่ยมันสามารถไปล้างหลอดเลือด
ค่ะ อ๋อ
ที่มีไขมันพอกอยู่
เออ
นะพอเหมือนกับท่อฮะท่อที่มีตะกันอยู่
ค่ะ
ถ้าเราล้างมันซะ
ค่ะ
เลือดมัน คือท่อมัน โตเท่าเดิมอ่ะนะแต่ไอ้ที่อุดตันเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
มันน้อยลงเลือดมันจะได้ไปถึงเร็วขึ้นถ้าคิดหลักนี้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆที่สุดก็คืองาดำหรือว่า
เห็ดหูหนูดำ
เห็ดหูดำต้มจืด
อืม
มันจะต้มแกงจืดอะไรก็อย่าง
แล้วพอพูดถึงเห็ดหูหนูดำเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าท่านใดลองทานเห็ดหูหนูดำลองสังเกตดูทุกครั้งที่คุณทานเห็ดหูหนูดำแต่ต้องทานแบบเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะไม่ใช่แบบว่า ซุปถ้วยใหญ่แล้วก็เห็ดหูหนูแค่นิดเดียวคงไม่เห็นผลนะฮะอาจจะเป็นผัดอะไรก็ได้หรือว่าต้มจืดอะไรก็ได้หรือยำอะไรก็ได้ที่ใส่เห็ดหูหนูดำเยอะๆหน่อยคุณลองใช้วิธีนี้ดูนะคะลองทานเห็ดหูหนูดำดูแล้วคุณจะรู้ว่าการขับถ่ายของคุณในวันนั้นมันจะคล่องขึ้น อันนี้เท่าที่อ้อยสังเกตจากประสบการณ์ตัวเองคุณอาจจะลองใช้วิธีนี้เข้าไปดูก็ได้
ฉะนั้นถ้าการเสริมแคลเซียมของเราเนี่ย
อืม
เราจะให้เสริมด้วยการหนึ่งออกแดด
ออกแดด
ออกแดดก็คือได้วิตามินดีจากแสงแดด
ค่ะ
นั้นอาหารที่เรากินไม่ว่าจะเป็นนมหรืออาหารอย่างอื่น
อือฮึ
นะที่มันมีแคลเซียมอยู่แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายจะได้ไปพอกเป็น กระดูก
อือฮึใช่ใช่ค่ะ
นะ โดนแดดตอนเช้า
ค่ะ
นะอันนี้ก็มีส่วนสำคัญ
ค่ะ อาจารย์ค่ะมีสายจากคุณอรนุชนะคะเดี๋ยวขออนุญาตรับสายนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราขอเปิดเสียงคุณอรนุชนิดนึงนะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอและค่ะคุณอ้อยค่ะ
จ้าเชิญเลยค่ะว่าไงคะ ค่ะ
ค่ะขอเรียนถามคุณหมออย่างนี้นะคะ
จ้า
คือว่า เป็นคนที่ชอบแสบร้อนท้องนะคะแล้วก็เย็นตั้งแต่ บนเคลือบข้อเท้ามาสัก ประมาณ6 นิ้วอ่ะมันชอบเย็นไปถึงฝ่าเท้านะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ตอนหลังก็มาหัด กินลูกเดือยเอาลูกเดือยไปแช่ค้างคืนก่อนแล้วเอามาต้มตอนเช้าพอเคี้ยวตัวเม็ดลูกเดือยแล้วรู้สึกว่ามันร้อนคอเนี่ยแสดงว่าเราเกิดภาวะร้อนหรือเย็น
ค่ะ ค่ะ อืม ลูกเดือยใช่ไหม
แล้วต้องแก้ยังไง ค่ะ
อ๋อ คือทุกครั้งที่พี่อรนุชทานลูกเดือยจะมีปัญหาร้อนคอตลอด
ใช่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 
แล้วใช้ทานเยอะหรือเปล่าล่ะคะแต่ละครั้ง
เออบางทีก็แค่แบบว่าสักครึ่งช้อนโต๊ะก็ร้อนแล้วแต่พอเคี้ยวเคี้ยวกลืนก็รู้สึกว่าร้อนอย่างนั้นนะ
เหรอคะ อ๋อแล้วลูกเดือยที่ส่วนใหญ่พี่เอามาใช้นี่เอาไว้หุงหรือว่าทำเป็นน้ำหรือยังไงฮะ ที่เอามาทาน
อ๋อต้มเป็นเม็ดแบบแช่ค้างคืนแล้วมันนิ่มเราก็มาต้มสุกแล้ว
อ๋อใช้ต้มเอานะ
ค่ะค่ะ
แต่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการร้อนคอลูกเดือยทำให้ร้อนคอไหมอาจารย์
โดยปกติไม่เจอนะ
อืมนั่นน่ะสิคะ
ต้องถามคุณอรนุชว่าอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
อ๋อ 53ค่ะ
53
53
ประจำเดือนหมดนานหรือยัง
หมดแล้วค่ะประมาณ3
นะ
ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้วนะ
ค่ะ
ที่จริงลูกเดือยเนี่ยมันเป็นทางแพทย์จีนเนี่ยถือว่าเป็นยาขับปัสสาวะด้วยซ้ำไป
ถูกต้องค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็พื้นฐานมันก็ไม่ได้ร้อนอะไร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยเจอ
ทุก ทุกครั้งที่พี่ทานลูกเดือยจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหรอฮะอืม
ทีนี้ต้องบอกงี้ว่าแต่ละคนเนี่ยไม่ถูกกับอะไรบางอย่าง
ค่ะ อาการแพ้นะแต่ละคนอาจจะมีแพ้นะ
ใช่ บางคนกินลูกเงาะไม่ได้ไม่เกิน4 ลูกไม่ได้
อืม
ลูกเงาะนะ
ค่ะค่ะ
อย่างข้าวบาเล่ก็ร้อนคอค่ะ
ซึ่งเราคนทั่วไปก็กินกิโลไม่เป็นไร นะครับ
ข้าวบาเล่ด้วยเหรอฮะ
<laughs> ก็ร้อน
แล้วธัญพืชตัวอื่นเป็นไหมคะ
เงาะ ก็ร้อน
งาอะไรพวกนี้เป็นไหมคะ
โอ้งาโอ้จะทานน้อยมากเพราะว่าเคยทานงาดำแล้วมันร้อนร้อนท้องด้วยแสบท้อง
ค่ะ เพราะว่าเท่าที่ฟังนี่มันจะพี่อรนุชจะมีปัญหาพวกธัญพืชอะอาจารย์ ถูกไหมคะลูกเดือยนี่ก็ถือว่าเป็นธัญพืช
คือเราไม่ได้ตรวจละเอียดนะครับ
ค่ะ
เท่าที่ฟังจากอาการเนี่ยนะ
ค่ะ
มันอาจจะมีภาวะของระบบย่อย
อื
นะ
ม
อ๋อใช่ใช่ใช่กระเพาะชอบแสบร้อนค่ะ
มันจะไปกรดไหลย้อนก็ได้
อ๋อค่ะ
เออ
ไอ้ความร้อนเนี่ยมันอาจจะว่าธัญพืชสำหรับพี่แล้วเนี่ยมันย่อยยาก
ค่ะ อ่าใช่ใช่
แล้วทำให้กระเพาะเนี่ยทำงานหนัก ซึ่งมันมีพื้นฐานอาจจะเป็นกรดไหลย้อนอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
นะครับแล้ว
ใช่ค่ะใช่อ่า
มันก็จะมีไอร้อนขึ้นมาที่คอ
อ๋อ
แต่ว่าด้วยธาตุของ
เออ
ลูกเดือยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นยาร้อนเลย
อ่าใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
มันยังน่าจะร้อนน้อยกว่าลำไยด้วยซ้ำไป
อ่าใช่แสดงว่าอาจารย์กำลังจะมองว่าต้นเหตุมันไม่น่าจะอยู่ที่ลูกเดือยละ
อุ๊ยลำไยก็ร้อนลำไยลิ้นจี่นี่ทานไม่ได้เลย
อืมแต่อาจารย์วิเคราะห์อย่างนี้ว่าจากข้อมูลที่คุณอรนุชให้มาเบื้องต้นเนี่ยไม่น่าจะเกิดจากลูกเดือยน่าจะเกิดจากร่างกายบกพร่องในกรณีใดกรณีหนึ่ง
ระบบย่อยนะระบบย่อยครับ
ถูกไหมคะ อืมก็เลยก่อให้เกิดปัญหา
มันมีไอร้อนขึ้นมาจุกที่คอ
อ๋อค่ะอย่างนั้นคงต้องรบกวนพี่อรนุชหาหมอแล้วล่ะค่ะคงจะต้อง
นะครับ คงหาอยู่แล้วมั้ง
คงต้องมาเจอกันเพื่อที่จะให้อาจารย์แต่ละท่านวินิจฉัยว่ามันเกิดจากอะไรร่างกายเรามีความพร่องตรงไหนหรือเปล่า
ก็ผมเดาว่าคุณอรนุชคงหาคุณหมออยู่แล้วใช่ไหมครับ
เออเออแบบว่า
ค่ะ
คู่กัน <laughs> คู่กับชีวิต
ใช่ไหม
อ๋อเป็นของคู่กับ
เพื่อชีวิต
ค่ะค่ะ
ชีวิต
เพราะบางครั้งคนที่เป็นกรดไหลย้อนเราฟังแค่เสียงเนี่ย
อยาก
ค่ะ
พอจะได้คือเสียงจะแหบ
อืม
เพราะว่าไอร้อนของกรดย่อยเนี่ย
มันขึ้นมา
จะไปถูกเส้นเสียงบางคนจะเสียงแหบ เหมือนกับ
อืม
เราเรียกว่าฮอสซาวเหมือนเสียงม้าอะไรพวกนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
บอกว่าแค่ฟังเสียงรู้เหรอมันก็ประมาณนั้น
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะนะคะเอา
ประมาณ
แล้วเออเบื้องต้นเนี่ยเราทานอะไรแก้ดี
ค่ะ จ้ะ
คือประเด็นก็คือต้องไปดูเรื่องกรดไหลย้อนก่อนไอ้กรดไหลย้อนเนี่ยมาจากความเครียดได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมาจากความเครียดก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มาจากอาหารการกินก็ได้
อืมค่ะ
นะครับมาจากการพักผ่อนก็ได้
ค่ะ
ต้องรักษากรดไหลย้อนให้
ให้ดีก่อน
ดีขึ้นก่อน
อืมแล้วอาการมันจะดีขึ้น
เพราะว่ามันเป็นเหตุและปัจจัยซึ่งกันและกัน
มันคือต้นเหตุเลยล่ะอาจารย์กำลังจะบอกใช่ไหมคะอืม
มันคือต้นเหตุ นะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะนะคะ
ค่ะ
นะ
เอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าพี่อรนุชโทรมาคุยกันใหม่เนาะ
ค่ะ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 สวัสดีค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆแล้ว
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะจริงๆแล้วอยากจะคุยกับพี่อรนุชอีกหลายประเด็นเพราะว่ามีเรื่องน่าสนใจกรดไหลย้อนนี่คนเป็นกันเยอะนะคะอาจารย์ต้องบอกว่าเป็นโรคฮิตในยุคนี้นะคะเอาไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงจะได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่อรนุชนะคะแล้วก็อาจจะเชิญอาจารย์มาคุยในเรื่องนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วอาจารย์คุยไปคุยมานะคะเอาเป็นว่าถ้าใครมีปัญหารองช้ำปวดฝ่าเท้านะคะจะใช้วิธีการนวดก็ได้ฝังเข็มก็ได้ใช้
ครับ
ยาจีนก็ได้ หรือว่าจะใช้วิธีการในการดูแลตัวเองอย่างที่อาจารย์บอกนะคะพยายามถูฝ่าเท้าบ่อยๆทำให้เท้าของเรานั้นอบอุ่น แล้วก็พยายามให้เลือดไปหล่อเลี้ยงบริเวณฝ่าเท้า ก็จะทำให้อาการปวดที่เกิดขึ้นเนี่ยทุเลาลงไปได้นะคะ หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ เราจะกลับมาพบกับคลินิกไทยจีนได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้คุณหมอวิวัฒน์จงหมายลักษณ์อ้อยคเนพร พิทักษ์พงษ์และทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ